โอ้ยกลับมาบันนอกก็ต้องสวยก็ยัก่างเนาะเดี๋วผู้ชายบ่มากดิเมื่อนี้กูต้องฮู้ให้ได้ว่าน,น้องเมียเนี่ยมันเป็นบอกท็อปหรืออ e ีท็อปอืมมื้อนี้สิเฮ็ดง,งานบ้านอีหย่างดีเนาะเบิ่งลักษณะกิิบทึงหัวมันแล้วน่าสิเป็น e อีท็อปเฮ้ยไปหารางหงาา้องน้าดีกลัว <c oughs> ตามไปเบิงบ่งกันนะท็อปเ็ดุยังฮะนะ่ะเอ้ยรางห้องานา้ที่เอื่อย โอ้ยกิบทึ่งหัวมึงปั่นจานไทยเขาโอ้ยขยันเนาะดีดีดีดกับมาซอยเอ้อยู่บ้านขี่ขานไปเลยดอกเอวยเดี๋ยวผู้เบาบ่มาโอ้โหทาแอนหลังว่ากูนึกว่าหมาเดือนสิบสองเออเอาเอาเอา,เอาจังเด็กกันระวังพี่ไอ้มึงมาเห็นเดอ้อเฮ้ยบอทันหนูดอกหนูปเองหลังเร็วค่ะโอ้ยลแลรี่แล,ลี่ปั่นลิงดากเด็กแต่กายอ่านกินพี่ไอ้มึงเดอ้อเฮ้ยเอวยพี่ไอเขาบพิ่กินดอกเขาสิส <c oughs> เอาเถอะอันนี้มันเวาวยังไง เออเอาขอให้มีความสุขกกอรล้งางห้องน้ำเด้อฉันจะล้างห้องน้ำแบบมีความสุข <c oughs> เอาให้มีความสุขแฮปปี้ลำโพงมาหัวด <c oughs> มีหวดลำโพง,งล้างห้องน้ำตั้งลำโพงเปิดสวิ <c oughs> เปิดเพลงพ้อ มาโดนแล้วบ่กโดนแล้วมึงที่ไหนคราดห้องน้ำล้างห้องน้ำคัาดห้องน้ำล้างน้ำเต็กข้าเออข้าเื้ยครับจับครับเนาโอ้ใช่เื้ยเฮ็ดเองคือุยังไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยใช่ปะเอ้ยเฮ้ยมึงเอาจานไม่เนบยังถึงหัวอ๋ออันนี้เป็นแฟชั่นแฟชั่นปะั่นตามเทรนตามเทรนเนาะโอ้แมนแมนลำแมนซ้ำซ้ำแมนครับเนาะครับเออ แมนเดือเปียอกแมนแร่างห้องน้าไี่อย่างห้องมึงดากงอนปั่นลิงหยังว้ยจะเมียนมากอย่างยางนี่ว้ยเห็นไข่ปลาดอกคุณกำลังสวยกำลังหยางเห็ุสวยจากมือกับมาได้ท็อปท็อปท็อปกลัวมึงเป็นผมเป็นหยางกลัวมึงเป็นผมเป็นหยางกลัวมึงเป็นครับผมเป็นหยางเสียงไงถูก กูว่ามึงเป็นผมเป็นยังกูว่ามึงเป็นผมเป็นหยังกูว่ามึงเป็นผมเป็นหยังมึงเป็นหยัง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 ผมเป็นหยังมึงงเป็นยผมเป็นอยากูก็จะทำมึงเป็นหยังมึงเป็นหยังมึงเป็นหยังแล้วมึงงเป็นยกดดินมึงแล้วมึงเป็นหยังกดดินมึงแล้วมึงเป็นหยังกดดินเอากูต้องไล่มึงได้เหรอเฮ้ยเนาะเอ้ยกลัวมึงเป็นกูขี้ข้ามไล่แล้ว ก็บอกว่าเป็นคนสวยเป็นคนสวยเฮ้จแกสิเรียนตามเห็นยัง